ทักทายค่ะ วันนี้ก็ จะมาพูดให้เกี่ยวกับการเอาภาพนิ่งอะภาพนิ่งเสร็จแล้วเราก็มีเสียงเพลงด้วย อันนั้นมันเป็น เราอย่าไปเชื่อ Facebook นะคะ อย่าไปหลงผิดกลลวงของเขานะคะ ก็ เราอย่าเอาภาพนิ่งไปใส่เพลงนะคะ เพลงและเพลงติดลิขสิทธิ์ด้วย มันจะลดค่าการมองเห็นค่ะ คือเราอย่าทำแบบตามใจเราเด้อถ้าใครเปิดค่าการมองเห็นหรือไม่ก็เปิดโหมดมืออาชีพค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่ของเล่นๆนะคะ เราอย่าเอา เพลงไปใส่ ภาพนิ่ง เพราะว่ามันติดกว่าเราจะเปิดเครื่องมือการสร้างรายได้ได้เนี่ย เราก็มันลดเดี๋ยวมันติดเหลืองนะคะ นี่เราก็มาพูดประสบการณ์ค่ะ วันนี้เราก็เพราะว่าเคยเจอมาแล้วแล้วลบออกแล้วค่ะ มันจะติดเป็นเหลืองมันจะขึ้นว่ามีลิขสิทธิ์เลย มันติดสีแดงเราก็ต้องลบวิดีโอนั้นออกเลย ภาพนิ่งเสร็จแล้วใส่เพลงมันไม่ใช่ค่ะ ไม่ผ่านค่ะ และอีกอย่างหนึ่งประสบการณ์วันนี้ตื่นเช้ามาก็เหรียญก็วิ่งปกติมันขึ้นนะ แต่ว่าการมีส่วนร่วมลดลงอ่ะ ช่องการมีส่วนร่วมลดลง การเข้าดูลดลง แต่เหรียญเพิ่มค่ะ มันติดเขียวขึ้นมาเลยลูกศรชี้ขึ้น แต่การมีส่วนร่วมลดลง 2% อย่างนี้เราก็ความรู้สึกว่าวันนี้นะ และอีกอย่าง เพื่อนอ่ะเพิ่มขึ้นแบบชี้ขึ้นเป็นชี้ขึ้นค่ะ เขียวขึ้นมากเลย แต่การส่วนร่วมลดลงวันนี้ค่ะ นี่พูดประสบการณ์ให้ฟังค่ะ วันนี้เราเจออะไรตื่นเช้ามาบ้าง ก็วันนี้ว่าจะพากันไปตลาดไปซื้อกับข้าวค่ะ เฟรดก็ อาบน้ำแล้วค่ะ ปลุกเฟรดแล้วก็อาบน้ำแล้วค่ะกำลังแต่งตัวอยู่ เราก็มาพูดเล่าประสบการณ์ว่า เมื่อวานเราทำได้ 50 กว่าเซนค่ะ ไม่ถึงยอดเหรียญลดลง แต่ว่า มันวิ่งตลอดเวลาอยู่ เราก็สะสมไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราเพิ่งทำได้2 เดือนกว่าค่ะ 2 เดือนเกือบ 3 เดือนแล้ว คอยดูว่าสิ้นเดือนนี้จะเป็นยังไง เพราะว่าเราสะสมเหรียญวันละ 60 70 80 เซนอะไรอย่างนี้ เราก็สะสมไปเรื่อยทุกวัน และเพราะว่าเรายังไม่มีคลิปปังเลย เราพยายามทำคลิปแล้วก็โพสต์เยอะๆค่ะ วันนี้ก็โพสต์ได้เยอะแล้วนะ10 กว่าโพสต์แล้วค่ะ ตั้งแต่ เราโพสต์ทุกวันค่ะ วันละ 20-30 คลิปเรื่องจริงค่ะ เราโพสต์ทุกวันจริงโพสต์เยอะ แล้วอยากจะโพสต์ขึ้นเรื่อยๆเลย ใครจะเบื่ออย่าเบื่อนะเพราะอย่าเพิ่งเบื่อนะ เราโพสต์เยอะจริงๆ เพื่อให้แบบให้กระจายไปถึงช่องใหญ่เขาจะได้กดไลค์เราบ้าง ให้ขึ้นหน้าฟีดเยอะๆขึ้นหน้าฟีดเยอะๆยิ่งดีเลยค่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ